We Online.
ครับสวัสดีครับผมประสานแสงสุวรรณนะครับเป็นนักธุรกิจ แอมเวย์ ระดับแพลตินัมนะครับ ก็มีผู้ร่วมธุรกิจแล้วนะครับคือพี่รัตน์มณีรัตน์แสงสุวรรณ นะครับ ผมอดีต พนักงานเอกชนเกษียณนะครับ ปัจจุบันก็ทำธุรกิจส่วนตัวควบคู่ไปกับธุรกิจ แอมเวย์ นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับผู้เปิดโอกาสนะครับเป็นนักธุรกิจระดับแพลตินัม นะครับคือพี่นาสุวรรณามุสิกธรรม นะครับและขอขอบคุณนักธุรกิจระดับมรกตนะครับ พี่อุพสิตาเดชวิเศษพล นะครับพี่จรธนพิสิทธิ์ปรวิทย์โกศล นะครับ และขอขอบคุณเพชรในสายงานนะครับเพชรเหาะธิดารัตน์ เพชรโป้งพุทธชงวชิระปิยานันท์ นะครับ ก็ผมเป็นเด็กต่างจังหวัดนะครับพูดง่ายๆว่าเป็นเด็กบ้านนอก นะครับ ก็ ครอบครัว ผมนะครับ มีด้วยกัน 12 คน นะครับ ผมเป็นคนเล็ก นะครับ เป็นครอบครัวค่อนข้างจะยากจน นะครับเพราะว่าพ่อแม่มีลูกเยอะ นะครับ ก็ ปัจจุบันนะครับพ่อก็ได้เสียชีวิตแล้วนะตอนที่ท่านเสียชีวิตตอนนั้นท่านอายุ 88 ปี นะครับส่วนแม่ก็ยังอยู่นะครับตอนนี้อายุท่านก็ 103 ปีนะครับ แต่ท่านก็สุขภาพยังแข็งแรง นะครับ ผมจบการศึกษานะครับ ระดับอนุปริญญา นะครับสาขาธุรกิจการเกษตร นะครับจากโรงเรียนเกษตรกรรมศรีนครนะครับจังหวัดนครศรีธรรมราช นะครับก็หลังจากจบการศึกษานะครับผมก็ได้เดินทาง สู่จังหวัดพิษณุโลกนะครับเพื่อไปหางานทำ นะครับตอนนั้นพี่ชายทำงานอยู่ที่พิษณุโลกนะครับผมก็เลยไปหาพี่ชาย นะครับก็ ไปหาพี่ชายเสร็จแล้วก็ผมก็ได้ทำงานอยู่ที่นั่นนะครับที่จังหวัดพิษณุโลก เป็นเวลาประมาณ5 ปี นะครับ ช่วงที่ผมทำงานอยู่ ที่พิษณุโลกนะครับผมก็ มุ่งมั่นในการทำงานนะครับ เพื่อเก็บเงินนะครับแล้วก็ได้แต่งงานกับพี่รัก นะครับ ก็ ก่อนแต่งงานกับพี่รัตนะครับ ผมรู้จักกับพี่รัตมาเป็นเวลา 10 ปี นะครับ ก็ถือว่า เป็นรักที่ทรหด <laughs> นะครับ ก็ 10 ปีถึงจะได้แต่งงานกัน นะครับ ก็หลังจากผมแต่งงานเสร็จนะครับ ผมก็ยังทำงานอยู่ที่ พิษณุโลกอีก1 ปี นะครับ ก็ช่วงเวลาที่ผมทำงานอยู่พิษณุโลก ผมก็ คิด นะครับว่าจะทำยังไง ที่จะได้มาอยู่กับพี่รัฐที่กรุงเทพเพราะว่าพี่รัฐทำงานอยู่ที่กรุงเทพนะครับ ก็ตอนนั้นก็เป็นจังหวะดีนะครับพี่นาก็โทรไปหา บอกว่าสารมาทำงานอยู่ที่กรุงเทพไหม ตอนนี้ CP เขารับสมัครคนงานอยู่ นะครับ ผมก็ เอาเป็นโอกาสที่ดีที่เราได้ไปอยู่ในกรุงเทพนะครับก็ลง ครับ ก็ลงมากรุงเทพนะครับแล้วก็ได้มาสมัครงาน กับ CP นะครับ แล้วก็ตอนนั้นผมสมัครงานเป็นตำแหน่งคนงานรายวัน นะครับจำได้ว่าตอนนั้นค่าแรงก็อยู่ที่105 บาท นะครับ ก็ทำงานอยู่ที่ CP นะครับก็เป็นระยะเวลา 25 ปี นะครับ ผมก็ จากตำแหน่งคนงานรายวัน นะครับจนถึงก่อนที่จะเกษียณนะครับตำแหน่งสุดท้ายของผมก็คือผู้จัดการแผนกคลังสินค้า ครับถามว่า ผมเข้ามาสู่ธุรกิจ MV ได้อย่างไร นะครับก็ บอกเลยนะครับว่าชีวิตนี้ไม่เคยคิดมาก่อนนะครับว่าตัวเองจะเข้ามาสู่ธุรกิจ MV ได้ นะครับ ก็เริ่มต้นจากพี่นานะครับทำธุรกิจ MV นะครับแล้วก็ได้ชวนน้องบิว มาทำธุรกิจ MV ด้วย นะครับก็หลังจากน้องบิวทำธุรกิจ MV ก็ พี่นาก็ได้ชวนน้องบิวไปหาดแคมป์ ครับก็งานคุณทำได้ที่นครนายก นะครับ ก็หลังจากน้องบิว กลับจากงานแคมป์ในวันนั้นก็ได้มาชวนพ่อทำธุรกิจ MV ด้วยนะครับน้องบิวบอกว่าพ่อ บิวทำธุรกิจ MV แล้วนะ ก็อยากให้พ่อมาทำธุรกิจกับบิวด้วย นะครับก็เราก็ด้วยความรักลูกนะ แล้วก็เป็นห่วงลูกแล้วก็อยากจะสนับสนุนลูก ให้มีรายได้ นะครับก็เลย เขียนใบสมัครให้น้องบิวไป นะครับวันนั้นที่กลับจากงานแคมป์ นะครับก็มีพี่อุพี่จอนแล้วก็พี่นาแล้วก็นัน มาที่บ้านด้วย นะครับหลังจากผมเขียนใบสมัครเสร็จ ก็พี่อุ ก็ให้พี่จอน คุยแผนให้ผมฟัง นะครับ ก็วันนั้นก็ได้ฟังแผนจากพี่จอนแล้ว ก็ยังไม่เปิดใจนะครับเพราะเราไม่คิดที่จะทำธุรกิจนี้อยู่แล้ว นะครับ ก็พออีกวันหนึ่ง นะครับพี่โอกับพี่จอนมาที่บ้านอีกครั้งหนึ่ง นะครับครั้งนี้ก็ พี่โอ มาชวนผมทำธุรกิจเลย นะครับ แล้วก็พี่จอนก็ได้คุยแผนให้ผมฟังอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ก็หลังจากนั้นอีกอาทิตย์หนึ่ง นะครับ ก็ โดนตาม ให้เข้า center นะครับพอวันไหนมี center พี่อุก็โทรตามแล้วว่าพี่ประสาน วันนี้มี center นะ อยากให้พี่ประสานมาเรียนรู้ด้วยกัน ครับเราก็ด้วยความเกรงใจนะครับ ก็เลยไป นะครับวันแรกที่ไป center ก็ไปถึงเจอพี่อูพี่จอน ก็ พี่อูก็ต้อนรับเป็นอย่างดี นะครับแล้วก็ พาผม ไปทำความรู้จัก แล้วก็แนะนำให้รู้จักกับ เพชรโป้งเพชรเอา แล้วก็นักธุรกิจ อีกหลายๆท่านใน center นะครับ ก็หลัง จากนั้นก็ได้เข้าไปเรียนรู้ใน center นะครับ ก็ พอเรียนรู้ใน center เสร็จก็พอ center เลิก นะครับก็ มานั่งคุยกับพี่อูอีกรอบหนึ่ง นะครับพี่อูก็นั่งคุย เกี่ยวกับธุรกิจแอมเวย์ให้ผมฟังอีกรอบหนึ่ง นะครับ ก็หลังจากนั้นก็โดนตามตัวเข้า center มาเรื่อยๆ นะครับ ก็พอมี center ปั๊บพี่อูก็โทรตามอีกแล้ว พอมี center ก็พี่อูก็โทรตามอีกแล้วอยู่แบบเนี้ย นะครับ ตอนนั้นเราก็ยังไม่เปิดใจนะ ก็แต่ว่าด้วยความเกรงใจก็มานะครับ ก็มา center มาเรียนรู้ นะครับพอได้เข้ามา center ระยะหนึ่ง ก็เริ่มเปิดใจ นะครับว่าธุรกิจนี้ เป็นธุรกิจ ที่สร้างรายได้ เปลี่ยนชีวิตและก็สร้างอนาคตให้เราได้ นะครับ ก็เริ่มเปิดใจมากขึ้นแล้วก็เริ่ม ทำธุรกิจ เริ่มออกไปทำเคสบ้าง นะครับ ก็ตอนนั้นพอเริ่มเปิดใจแล้วก็นึกถึงพี่เรียง นะครับ ก็พี่เรียงนี้ก็เป็นเจ้านายเก่าที่ทำงานผม นะครับแต่ว่า ถ้าผมจะเข้าหาพี่เรียงเนี่ย จะเข้าหายังไงให้พี่เรียงเปิดใจ เข้ามาทำธุรกิจ นะครับ ก็ตอนนั้น ผม ยังไม่ประสบความสำเร็จในธุรกิจแอมเวย์เลย นะครับก็นึกถึงก็คุยกับพี่นา ว่าพี่นาจะทำยังไงให้พี่เรียงเข้ามาทำธุรกิจกับเราได้ นะครับ ก็คือพี่เรียงเนี่ยเป็นเพื่อนกับพี่นามาก่อน แล้วก็ทำงานใน CP มาด้วยกัน นะครับและตอนนั้นพี่นาก็เริ่ม ทำธุรกิจ แอมเวย์ แล้วก็ประสบความสำเร็จเป็น นักธุรกิจระดับแพลตินัมแล้ว โอกาสที่พี่นาไปคุยกับพี่เรียงนี้ย่อมมีมากกว่า ก็เลยให้พี่นาเป็นคน เข้าหาพี่เรียง นะครับ ก็พี่นาเข้าหาพี่เรียงอยู่หลายครั้งพี่เรียงก็ยังไม่เปิดใจ นะครับพี่นาก็ตื้ออยู่เรื่อยๆ จนมาวันหนึ่งพี่เรียงก็เกรงใจ นะครับก็ตามพี่นามาที่ center นะครับ พอดีวันนั้นที่ center เนี่ย เพชรโป้ง คุยเรื่องคอร์สบอดี้วีพอดี นะครับ พี่เรียงได้ฟังคอร์สบอดี้วีแล้วพี่เรียงเปิดใจ เพราะว่าพี่เรียงเนี่ย เป็นโรค NCD เกือบทุกโรค นะครับพอได้ฟังคอร์สปั๊บก็เปิดใจแล้วก็หลังจากจบ center ปั๊บพี่เรียงก็ตัดสินใจเข้าคอร์สบอดี้วีเลย นะครับ ก็หลังจากพี่เรียงเข้าคอร์สบอดี้วีมาได้อาทิตย์หนึ่ง ก็พี่เรียงรู้สึกว่าตัวแกดีขึ้น นะครับก็เริ่มประทับใจในคอร์สบอดี้วีแล้ว ทีนี้พอพี่เรียงเริ่มประทับใจปั๊บ เราก็มานั่งคุย เรื่องการทำธุรกิจ นะครับ เพราะว่า ผมรู้แล้วแหละพี่เรียงเป็นคนที่ ถ้าจริงใจกับอะไรแล้วก็แกจะทำให้สำเร็จจนได้ นะครับพอเรารู้ว่าพี่เรียงเปิดใจแล้วก็ทีนี้ก็เริ่มคุยธุรกิจเลย ก็เลยได้มาวางแผนกับ upline นะครับว่า เราจะทำ อย่างไรวางแผนกันอย่างไรให้ทำธุรกิจ เดินต่อได้ นะครับเพื่อให้สำเร็จในธุรกิจแอมเวย์ นะครับ ก็หลังได้ปรึกษากับ upline วางแผนกับ upline เสร็จเราก็ลุยทำเลยกับพี่เรียง ก็ลุยออกไปทำเคสด้วยกันนะครับตอนนั้น หลักๆที่ทำกันอยู่ก็คือ คอร์สบอดี้วีเครื่องกรองน้ำเครื่องกรองอากาศ นะครับ3ตัวนี้เป็น3ตัวหลักที่ลุยทำกัน นะครับ ก็ หลังจากนั้นหลังจากลุยทำก็เดือนแรกพี่เรียงก็เบรก นะครับพอพี่เรียงเบรกผมก็เบรกด้วย นะครับ พอเบรกเดือนแรกเสร็จทีนี้ก็มาปรึกษา upline ต่อว่าเราจะทำยังไงเพื่อที่จะได้เบรกต่อเนื่อง ก็ร่วมกันวางแผนกับ upline นะครับก็วางแผนเสร็จก็ลุยทำต่อ ทีนี้พี่เรียงก็ได้ไปชวนพี่หนู นะครับ เข้ามาทำธุรกิจ แล้วก็พี่เรียงกับพี่หนูเนี่ยก็ไปชวนเอ็น นะครับเข้ามาทำธุรกิจด้วย ก็หลังจากนั้นพอได้พี่หนูกับเอ็นมาแล้วก็เราก็ลุยทำ ตอนนั้นก็เอ็นกับพี่หนูเนี่ย ลุยทำกรองน้ำกรองอากาศเลย นะครับ แล้วก็ตอนนั้นน่ะคิดว่ากรองน้ำกรองอากาศเนี่ย <laughs> ไปติดกันเกือบทุกวันน่ะ นะครับจน เดือนแรกพี่หนูกับเอ็นก็เบรก นะครับผมกับพี่เรียงก็เบรกเป็นเดือนที่2นะครับ ตอนนั้นก็เป็นที่ฮือฮากันในนามของทีมสว เพราะฉะนั้นตอนนั้นทีมเราที่เข้ามาเนี่ยส่วนมาก คนที่เข้ามาทำธุรกิจกับเราเนี่ยตอนนั้นส่วนมากเป็นคนที่มีอายุและทั้งนั้น นะครับก็เลยได้ฉายาว่าทีมสว นะครับ พอ หลังจากเบรกเดือนที่2เสร็จ เราก็ลุยต่อ นะครับลุยทำธุรกิจต่อ จนพี่หนู ก็ประสบความสำเร็จ เป็นนักธุรกิจระดับ เข็มทอง นะครับแล้วก็เอ็น ก็ประสบความสำเร็จ เป็นนักธุรกิจระดับเข็มทองเหมือนกัน นะครับ ส่วนผมกับพี่เรียงก็เบรกต่อเนื่อง นะครับ6เดือน จนประสบความสำเร็จ เป็นนักธุรกิจระดับแพลตินัม นะครับ ก็หลังจากเรา ประสบความสำเร็จแล้วเราก็ลุยต่อ นะครับทำธุรกิจกันมาเรื่อยๆ นะครับ ก็ อยากจะบอกว่าทุกๆความสำเร็จที่ได้มานะครับ ย่อมเกิดจากการเรียนรู้และลงมือทำ นะครับผมเชื่อว่า ธุรกิจ แอมเวย์ สามารถเปลี่ยนชีวิต ให้เราได้จริงๆนะครับ ก็ขอขอบคุณ นะครับ upline ที่มุ่งมั่นตั้งใจ จนให้เรา ประสบความสำเร็จในครั้งนี้ นะครับ แล้วก็ ขอขอบคุณ downline ทุกท่าน นะครับที่ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกัน ผ่าฟันอุปสรรคมาด้วยกันจนประสบความสำเร็จ นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ